ล่าสุดก็ หงายท้อง ก็ต้องแยกออกมา ใส่น้ำแบบ ให้พอท่วมหลังแล้วก็ อัดออกซิเจนเข้าไป แล้วก็จะต้องหาดีเกลือฝรั่งมาใส่ เดี๋ยวหาซื้อก่อนนะดีเกลือฝรั่ง สีสวยด้วย น่าจะกินเยอะแล้วก็ระบบขับถ่าย มีปัญหาอึไม่ออกก็เลยเป็นแก๊สอยู่ในกระเพาะ ทำให้ลอย พอลอยก็หงายท้องเลยทีนี้ ก็แยกมาก่อน ต้องทำการรักษาต่อไป ก็ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มาดู อาการดีขึ้น เลิกหงายท้อง แต่ก็งดอาหารก่อน ก็เอามารวมกับเพื่อนๆในบ่อหลังจากที่ให้อาหารในบ่อไปแล้ว เพื่อที่เขาจะได้งดอาหาร ได้ทำการสั่งดีเกลือฝรั่งแล้วเดี๋ยวจะต้องเอาไปแช่ดีเกลือฝรั่งเพื่อให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ไม่งั้นแย่เลยสีสวยด้วย ตอนเช้ามาก็ดีขึ้น เป็นปลาสิง เกือบจะเป็นลายลูกวัว เมื่อวานแย่เลยเล่นซะหงายท้องเลย ว่ายน้ำเร็ว อาการดีขึ้นไม่หงายท้อง